ถ้าฉันตาย ปล่อยลูกฉันไปได้ไหม
ถ้าคุณตายโดยไม่ใช้หนี้ผมให้หมดผมฆ่าลูกคุณแน่ ถ้าเธอเป็นอะไรขึ้นมาคุณเดือดร้อนแน่ โอ้ครับ ฮัลโหล ตรวจกล้องวงจรปิดด้านหลังคลับให้ที
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ทำไมคุณฟู่มารอหน้าห้องฉุกเฉินด้วย
ได้ยินมาว่าเคยเป็นคุณนายที่เคยหนีไปนะ
วิตายไม่อายบ้างได้ยังไง ก็มีเมียแล้วนี่
อย่าพูดถึงแม่ผมแบบนั้นนะ
ออกมาทำไม เอ้ย
คนใจร้ายทำแม่ผมทำไม
ทำที่ไหนล่ะ ฉันช่วยแม่เธอต่างหากนะ
พวกเขาบอกว่าแม่ของผมเป็นภรรยาของคุณ เขาพูดจริงไหม
คิดว่าไงล่ะ
ไม่จริง คุณไม่ดีกับแม่ผมเลย ยังรังแกแม่ผมอีก ผมขอเตือนนะ ถ้าคุณทำอะไรแม่ผมอีก ผมจะ
เด็กคนนี้กวนโอ้ยเหมือนฉันตอนเด็กเลย เมื่อห้าปีก่อนเขามาจีบแม่เธอเยอะเลยสิ
ก็แม่ผมเป็นคนสวย คนเลยจีบแม่ผมเยอะ แต่แม่ไม่เคยสนใจใครหรอก เพราะแม่มีคนที่ชอบ
มีคนที่ชอบอย่างนั้นเหรอ ฉันมองว่าคนจะมีเยอะมากเลยละสิ
อย่าพูดถึงแม่ผมแบบนั้นนะ
พ่อของเธอเป็นใครล่ะ
แม่ครับ แม่เป็นอะไรอะ
ตอนนี้คุณกูพ้นขีดอันตรายแล้วครับ
แม่ครับ ตื่นสิครับ
เออฮะเออคุณฟู่ครับไว้ชีวิตผมด้วยครับผมไม่รู้ว่าเด็กคนนี้หนีมาได้ยังไงผมจะพาเขาไป
ไม่ต้องให้เขาอยู่กับผม
อ๋อ
แม่ครับ แม่ครับ
คุณฟู่ครับพวกมันมาแล้วครับ พาเข้ามาได้
ว่าไงต้องรอ
กูเคอครับกูเคอจ้างมาพวกเรามาให้อภัยพวกเราเถอะนะครับเราจะไม่มีวันทำอีกแล้วอ่ะ
แม่ตื่นแล้วเหรอครับ
เฉิงเฉิง เฉิงเฉิง ลุงไม่สบายตรงไหนไหม
แม่ครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเฉิงเฉิงผมสบายดี แม่ยังเจ็บอยู่ไหมครับ
ไม่เจ็บแล้ว
คนใจร้ายเขาตีแม่เหรอครับ
ไม่นะ เขาช่วยแม่ต่างหากล่ะ
แม่ไม่ต้องห่วงนะครับพอเฉิงเฉิงโตขึ้นผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายแม่แน่นอน
คุณฟู่ครับมาดามโจไปที่โรงพยาบาล
จัดการมาซะ
ครับคุณฟู่ครับไว้ชีวิตผมด้วยนะครับจัดการมัน
ครับ
ไว้ชีวิตผมด้วยนะครับ คุณฟู่ครับ